Welcome at Autoluxe ขีด Y สอง Din Star วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับตำนานที่หวนคืนกลับมาอีกครั้งในยุคใหม่ รถที่ชื่อเพียงได้ยินก็ทำให้หัวใจของคนรักรถเต้นแรงขึ้นทันที นั่นคือ Plymouth Roadrunner รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ muscle car สายพันธุ์อเมริกันที่กลับมาพร้อมจิตวิญญาณของความดิบ ความแรงและความเท่ในสไตล์เรโทรผสมเทคโนโลยีแห่งอนาคต เพียงแค่เห็นรูปลักษณ์ภายนอกของ Roadrunner สองพันยี่สิบหก ก็รู้เลยว่าทีมออกแบบตั้งใจจะคืนชีพความทรงจำในยุค เจ็ดสิบ เอส ให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งเส้นสายของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของกล้ามเนื้อแน่นหนา ฝากระโปรงหน้ายาวแบบคลาสสิกแต่ผสมกับไฟหน้าเลดทรงโค้งเรียวยาวดูดุดันกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องดักลมขนาดใหญ่ เพิ่มประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์และช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้น ด้านข้างของรถมีเส้นคาดที่พาดผ่านประตู ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากกรุ่นดั้งเดิม เส้นสายเหล่านี้ถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกับส่วนท้ายของรถอย่างลงตัว สร้างความรู้สึกแข็งแรงและเร็วแม้ขณะจอดนิ่ง ล้อแม็กอัลลอยขนาดยักษ์ ยี่สิบเอ็ด นิ้วถูกออกแบบให้เหมือนล้อแข่งรุ่นคลาสสิก แต่ผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา ทำให้สมดุลระหว่างความแรงและความประหยัดดีเยี่ยม ส่วนท้ายของ Roadrunner สองพันยี่สิบหก นั้นมีดีไซน์ที่เรียบแต่ทรงพลัง ไฟท้ายเลดแบบเต็มเส้นแนวนอนที่ลากยาวเต็มฝาท้าย โลโก้ Roadrunner พร้อมภาพนกตัวเล็กยังคงอยู่ตรงกลาง เป็นสัญลักษณ์แห่งความเร็วและความสนุกในยุคอดีตที่กลับมาอีกครั้ง ท่อไอเสียคู่สแตนเลสขนาดใหญ่เสียงคำรามสะเทือนใจ เป็นเอกลักษณ์ของรถ muscle แท้ๆ มาดูที่หัวใจของ Roadrunner สองพันยี่สิบหก กันบ้างเครื่องยนต์ของรุ่นนี้เป็นแบบ วี แปด ขนาด หกจุดสี่ ลิตร เอช อี เอ็ม ไอ Supercharged ที่ถูกพัฒนาใหม่ทั้งหมดให้รองรับระบบไฮบริดเบาๆ เพื่อเพิ่มแรงม้าแต่ลดการปล่อยไอเสีย แรงม้ารวมทะลุ เจ็ดร้อย แรงม้าแรงบิดมหาศาลที่ทำให้รถพุ่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง สี่ วินาที เสียงคำรามของเครื่องยนต์เมื่อกดคันเร่งนั้น เป็นเสียงที่เรียกอะดรีนาลีนให้พุ่งขึ้นแทบจะทันที ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมโหมดแมนนวลที่ตอบสนองไวราวกับเกียร์ธรรมดาในสนามแข่ง ระบบขับเคลื่อนล้อหลังถูกปรับแต่งให้บาลานซ์กับน้ำหนักของรถได้อย่างแม่นยำ ทำให้ควบคุมง่ายแม้ในโค้งแคบหรือความเร็วสูง Roadrunner สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย เช่น Normal Sport Track และ Eco ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับค่าการทำงานของเครื่องยนต์ ระบบกันสะเทือนและการตอบสนองของพวงมาลัยให้เหมาะกับสถานการณ์ ขับในเมืองก็สบายนุ่มนวลพอเปลี่ยนเป็นโหมด Track เสียงท่อจะดังขึ้นความไวของคันเร่งจะพุ่งทะลุขึ้นทันที เหมือนปลุกปีศาจแห่งถนนให้ตื่น ห้องโดยสารของ Roadrunner สองพันยี่สิบหก ก็โดดเด่นไม่แพ้กันภายในใช้การตกแต่งสไตล์เรโทรผสมล้ำยุค เบาะหนังแท้ตัดด้วยด้ายสีส้ม Roadrunner ลายปักโลโก้นกบนพนักพิงศูนย์กลางของคอนโซลถูกออกแบบให้เอียงเข้าหาคนขับตามสไตล์รถแข่งยุคเก่า แต่ฝังจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสี่ นิ้วที่สามารถปรับอินเทอร์เฟซได้ตามโหมดขับขี่ มาตรวัดความเร็วเป็นจอดิจิทัลแบบ สาม ดี ที่สามารถจำลองเข็มความเร็วจริงพร้อมเอฟเฟกต์แสงแบบแอนิเมชันทุกครั้งที่เร่งเครื่อง ระบบเสียงในรถเป็นของ Harman Kardon พร้อมลำโพง สิบสี่ ตัวให้เสียงชัดลึกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัว Roadrunner รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชน